ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดนอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นเด็กทารก หรือว่าเด็กน้อย ขาวอวบสมบูรณ์ ฝันนี้สิบอกเหตุให้รู้ว่า ตัวคุณเองอาจสิได้ลาภในการเงิน หรืออาจได้บุตรในเร็ววัน เลขเสี่ยงโชค 13 14 15 17 53 52 54 50